ทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนว่างเปล่า ทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนอยากยิ้มแทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกับรายการอมตะวิทยาวาไรตี้ของพวกเราอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อยคือเราจะเห็นสาวๆแต่งตัวสวยงามเลยนะคะ คือวันนี้เป็นพิธีเปิดกีฬาสีของโรงเรียนเราค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยว จะพาทุกคนนะคะ ไปชมขบวนต่างๆ ของโรงเรียนเราเลยดีกว่าค่ะ
อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร ทั้งที่
ค่ะสำหรับขบวนแรกนะคะ ก็จะเป็นขบวนเกียรติยศนะคะ ซึ่งขบวนเกียรติยศก็จะประกอบไปด้วยป้ายโรงเรียนนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์ แล้วก็พานพุ่มนะคะ
ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เบลอ
แล้วก็จะเป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนอมตะวิทยาค่ะ
ไป ให้ทิ้งไป
ค่ะและนี่ก็จะเป็นขบวนถือธงนะคะของพี่ๆรอดอของโรงเรียนเราค่ะ
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบก
แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็น น้องๆรอดอผู้หญิงนะคะ ถือธงโรงเรียนซึ่งสีประจำโรงเรียนก็คือสีขาวแดงนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยธงอีกธงหนึ่งอันนี้จะเป็นธงสีประจำสีของพวกเรานะคะ ก็จะมีสีสีด้วยกันในการแข่งขันก็คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูค่ะ
ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคน
ค่ะสีแรกนะคะที่เดินนำขบวนเลยก็คือคณะสีชมพูนะคะ วันนี้ก็จะแต่งตัวในคอนเซปต์ของวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งมีความสวยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะ
ไว้ สร้างใคร
ค่ะและนี่ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะสีชมพูนะคะ วันนี้ก็จะมาในคอนเซปต์ชุดรีไซเคิลนะคะ จะเห็นกระโปรงเป็นถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นการช่วยลดโลกร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
อยากยิ้มแทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้า
ค่ะนี่ก็เป็นขบวนน้องๆนะคะ ถือเป็นธงอาเซียนนะคะ ซึ่งภายในปีนี้เราก็จะเปิดอาเซียนแล้ว นี่ค่ะ ค่ะตามจากสีชมพูมาติดๆนะคะ ก็จะเป็นขบวนสีเหลือง ซึ่งเราจะเห็นการแต่งตัวการแต่งกายมีความสวยสดงดงามไม่แพ้กันเลยนะคะ อลังการงานสร้างมากค่ะกีฬาสีปีนี้ นี่ก็เป็นขบวนเทิดพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ของไทยนะคะ
ไม่เคยคิดร้ายใครก่อน ถึงแม้อย่างนั้น
ค่ะและนี่ก็เป็นขบวน เชียร์ลีดเดอร์ของคณะสีเหลืองนะคะ
ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้
สำหรับปีนี้นะคะ สีเหลืองก็มาในคอนเซปต์ประเพณีอีสานนะคะ ดังที่เราจะเห็นกัน ข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีของภาคอีสานที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนมีมายาวนานมากนะคะ
ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ
คณะสีเหลืองมานะคะ ก็จะเป็นคณะสีแดง ซึ่งก็มีความสวยสดงดงามไม่แพ้สีไหนเลยเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นขบวนเกียรติยศของคณะสีแดงนะคะ แล้วก็นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นคอนเซปต์อาเซียนนะคะ ก็จะมีสาวๆแต่งชุดประจำชาติของอาเซียนมา
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่
อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของคนในภาคอีสานนะคะ อันนี้นะคะก็จะพิเศษหน่อยคือเชียร์ลีดเดอร์ไม่ได้เดินนะคะ จะขึ้นอยู่บนรถ ซึ่งก็มีความสวยสดงดงามไม่แพ้กันเลยนะคะ
ให้
แล้วก็จะตามท้ายด้วยขบวนนักกีฬานะคะ ท้ายด้วยขบวนสีเขียวนะคะ หรือว่าคณะสีอินทนิน อันนี้จะมาในคอนเซปต์ของ ภาคเหนือนะคะ ก็สวยงามเหมือนกัน
ทั้งที่เรา
อันนี้ก็จะเป็นประเพณีต่างๆนะคะ อันแรกก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงนะคะ แล้วก็ประเพณีบุญบั้งไฟ และดูสนุกมากนะคะ
แต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ
นี่แหละครับส่งสู่
ค่ะขณะนี้นะคะ ขบวนก็ได้เคลื่อนมาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรถนำขบวนจากสถานีตำรวจอำเภอหนองสองห้องนะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์มานำขบวนของพวกเรานะคะ
เวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร
ค่ะขณะนี้นะคะ ขบวนก็ได้เริ่มเข้าสู่โรงเรียนของพวกเราแล้วนะคะ ซึ่งลำดับต่อไปก็จะเดินเข้าสู่สนามเพื่อทำพิธีเปิดค่ะ
ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร
เมื่อลั่นฆ้องชัยนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่านะครับ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬานะครับ ได้เริ่มขึ้นนะครับ ระยะทาง 3 กิโลเมตร รุ่นอายุ 12 ปี จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็นการวิ่งคบเพลิงของนักกีฬาดีเด่นนะคะ
ชนะเลิศการแข่งขันจักรขี่จักรยานเสือภูเขาทางเรียบประจำปีการศึกษา 2557 ระยะทาง
ซึ่งของปีนี้ก็คือ เด็กชายภูบดินทร์ศักดิวงศ์นะคะ
74 กิโลเมตรรุ่นอายุ 15 ปี จังหวัดร้อยเอ็ด
ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง
นี่เป็นสัญญาณแล้วนะครับว่านะครับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะการจุดไฟของคบเพลิงก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณของการเปิดการแข่งขันกีฬาสีก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการกล่าวคำปฏิญาณตนนะคะ โดยผู้นำกล่าวก็คือนักกีฬาอาวุโสนะคะซึ่ง
ประวัตินักกีฬาอาวุโสนักกีฬาอาวุโสประจำปีนี้คือคุณวรรณวัฒน์สมบูรณ์
ชื่อคุณวรรณิวัฒน์สมบูรณ์นะคะซึ่งเป็นผู้จัดการของโรงเรียนอมตะวิทยาค่ะ
เกิดเมื่อวันที่ 11
จนเกือบยืนแทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอกับคน
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการเดินสวนสนามนะคะ ซึ่งนำโดยขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนอมตะวิทยาค่ะ เราก็จะเห็นความสวยสดงดงามของสาวๆที่อยู่ในชุดที่อลังการเลยนะคะ
และก็ตามด้วยนะครับป้ายพิธี
ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้
ลำซิ่งสื่อถึง
เราจะเห็นจากสีหน้าน้องๆมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษเลยนะคะ
ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร ทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนว่างเปล่า ทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนอยากยืนแทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เลิก ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้
ผู้นำเชียร์นะครับแต่
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการโชว์เชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละสีนะคะ
ทั้งที่เราไม่เคยคิดร้ายใครก่อน ถึงแม้อย่างนั้น
ค่ะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นทีเด็ดของงานเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหรีดของคุณครูนะคะ จะเป็นครูท่านไหนจะจำได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูเองดีกว่าค่ะ
ถ้อยคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลา
และนี่นะคะก็เป็นการแข่งขันการกินวิบากของคณะครูทั้ง4สีนะคะเราจะเห็นว่ามีความสนุกสนานกันเลยทีเดียว เราจะมาดูกันนะคะว่าสีไหนจะชนะนะคะ สูสีกันมาก <laughs> ตอนนี้ ยิน100 เข็มนะคะ คุณครูนัทถึงกับนั่งลงเลยนะคะ นำโดยคุณครูมิกนะคะ คุณครูมิกคณะสีเขียวตอนนี้สีเขียวนำอยู่แต่เรายังไม่รู้ว่าใครจะชนะนะคะ
ไม่สนใจ
คุณครูรับจากคณะสีเหลืองจากที่นำนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ นำโดยครูมิกคณะสีเขียวนะคะ
ทั้งที่เรา
คุณครูบอกว่ากินคาบนี้เสร็จแล้วคาบเที่ยงไม่ต้องการเลยนะคะ
ทั้งที่เรา อ่อนแอ
น้ำโค้ก1 ขวดกล้วย1 ลูกขนมปัง1 ก้อนจะอิ่มขนาดไหน
ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เบลอ ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร ทั้งที่เรา ไม่เคยคิดร้าย ใครก่อน
จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม
ค่ะสำหรับการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละสีก็จบลงไปแล้วนะคะ
2558 เราก็
สุดท้ายนี้ก็จะเป็นพิธีปิดของโรงเรียนอมตะวิทยาของพวกเรานะคะ
ผลออก ตอนนี้
ซึ่งถ้าหากใครอยากติดตามข่าวสารเรื่องราวของโรงเรียนอมตะวิทยา
ครู ก็จะ การ และกีฬารวมนะครับ
สามารถติดตามได้ที่ เพจแฟนเพจ Facebook
ของแต่ละคณะสีนะครับที่
โรงเรียนอมตะวิทยาหรือ www.amt.ac.th นะคะ
นะครับ กีฬาชนิดแรก
เดี๋ยวเราจะปิดรายการไปด้วย
วอลเลย์บอลชาย ม.ต้น
บรรยากาศของการมอบรางวัลและบรรยากาศต่างๆของกีฬาสีดีกว่าค่ะ
รางวัลชนะเลิศ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร